แม่ตองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
บ่ได้มาหา สองงวด
มาหาบ่ได้มาสองสามงวดแล้วล่ะ
สองสามงวดนะ
อืม เอา
เออมาหยังละบัด
เอาพี่น้อง
ผู้ใดรอพ่อใหญ่ตองอยู่กะนี่ละมาตามให้แล้ว งวดวันที่2 มกราคม 2500
งวดว่าหันว่าสูงเด้อสูงสุด
ฮะ
อืม
ก็ออกอีหลี
อืม
งวดว่าหันน่ะ
เออ บนลัง บอกถึก
บอกถึก
บอกถึกบนล่าง
แต่ว่าบ่มีคนมา
บ่ได้มาแล้วว่าพ่อใหญ่บ่สบายเนาะ
แต่ว่า
อืม
บอกมาบุญก็มาเห็นซื้อ หางจับบ่ได้เจ้าคน
อืม ถึกตัวใดล่ะมันหันบนล่าง
สูงสุดเด้อว่าสันดอกแต่ว่าโลมาก็ได้สองทวนหนึ่งได้สันดอก
อืม
แต่ว่ามันอยู่สูงมันก็ปีนขึ้นไปสันดอก ไปมันเป็นยอดอยู่ค่าหมดเลขออกสูงแท้เด้อสันดอกสูงตัวไหน99ก็92ทันตัวสันดอก
อืม
บอกมัน อันล่างมัน หายังหมดตัวล่าง
ข้างล่างก็52แล้วมันหัน
นั่นแหละก็ถือแต่หลักมันแต่หลักมัน
อืม กับ95เอางวดสิมาเนี่ยพ่อใหญ่
เราชอบอยู่ได้สองทวนเนาะ
งวดวันที่2 มกราคม 69ปีใหม่นี่มี ให้ลูกให้หลานตัวใดแน่เนาะ
โอ้ย มัน
งวด
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ปีใหม่ให้ลูกให้หลานไปได้ฉลองปีใหม่แน่
เดี๋ยวก่อนคิดก่อนเด้อ
ฮะ
คือมือ
มันอย่างเนาะ
รูปขี้ดินละบาน ฝันบ่
นั่น
853
นี่อย่างน้อยเนาะเขียนลงดินเนาะ
853บ่นะ บัดสิว่า เอา
เขียนลงดินซะน้อยเนาะ
อิหยังไง
ว่า853ค่ะ
เอา มันสิเห็นละบาน
53
853
พ่อใหญ่ตองจานลงดิน
อย่างอีกเนาะ
อีหยังนั่น
มีล่างบ่
บทที่สามตัวนั่น
853
853
เอา บ่ชัดดอกเดี๋ยวเขียนไม่ให้พี่น้องเบิ่งเอา
กำลังคิดอยู่
853
เอา พี่น้อง
หาง
เนี่ยนะ
53
53
มันก็
0
บาดแจ้งบาดมืดกล้องก็ได้เอา
530
853กับ 530แม่นบ่พ่อใหญ่ตอง
530
ฮะ
อันนี้530อันนี้853
853กับ530ได้มาจากไหนครับ ฝันได้หรือว่าจังไหน
ตอนนี้ไปจับปลา
ฮะ
จับปลา ที่เอา63ใส่น้ำบ่อเลขสองตัวนี่
แล้วแต่พ่อใหญ่ที่เขียนให้แล้วแต่พ่อใหญ่ที่ให้
853กับ
530
530ติ
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเขียน
แล้วว่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออยู่
เนาะว่า63มันเรื่องออกมาเราจะไปบ้าไปจังใด คือทอดปั๊บแล้วว่าหายไป
เขียนนี่ไปก่อน530นี่853กับ530สองตัวแล้วว่าจังได
นี่ละนั่นอยู่นี่ พุ่นนี่
เอาขวดทางนี้อีกแล้ว
กำลังกวดทางนี้เนาะ
เอาขวด
อ๋อ มันทัน ถือครั้งคักใจแล้วอยู่ ตัวใดละบัดเทนี้
สองตัว
สองตัวเขียนฟังนี่
สองตัวได้ว่างันหายกับมัน
ฮะ
แนมเห็นมั้ยน่ะ
สองตัวได้บ่หันหายซ้ำ
น้ำเห็นมั้ย
โอ้ย
หายกับ
หายซ้ำ
แนมเห็นจังได๋เนาะเนาะ
สองตัว
รอจักหน่อย แต่ว่าได้แล้วละสามตัวนี่853กับ530อย่างน้อบาท เอาคิดคิดคิด กวดแล้วพี่น้องเขียนแล้วเขียนแล้ว
บ่มี
อื้อหือยังคักมันน่ะ
สองตัวมีซ้ำนี่ดีไหม
มันนี่ฟันเมื่อคืน
โอ้ฟันเมื่อคืนนี่
54เนี่ยนะ
สี่
853กับ54เอามือเขียนให้ผมไหมเนี่ยเอานิ้วเขียนให้ดีๆนะนี่ มันบ่ชัดนี่
เฮ้ยล่ะ มาสิเห็นเอา
หายังล่ะ
853
โอ้ หนึ่งตัว
อืม
3
5อย่างนั้น
530
5โอ้เลข5ไหม530เอาพี่น้อง
853กับ 530
เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งไหม
บอกว่ามันออกต่ำที่สุดเลยแต่
ของโตกับหาสี่
สองตัวนี้มีหาซี่ตัวเดียวติพ่อไง
เออ
โอ้เออมันมั่นใจเลยนี่
หาที่
54ตัวเดียวตีเออ
หาที่ตัวเดียวแล้ว
เอาวงกลมเลยเน้นๆ54เม็ดเดียว
แต่มันฝันบดีก็บอกว่าให้เบาให้คนฟัง
โอ้
อืม
บ่เว้าบ่เป็นหยังเอาแต่ตัวเลขนี่ละ
เดียวแต่เลขเอา
เอาบาดนี้
โซ
โซตัว
ชัวร์ตัวเลข
มีสำนีตัว
ทำนั้นละ
ถือว่าไง
ถูกต้องบ่นี่ตอง
ตามนี้บ่
เอา
เออ
เอาพอหลายตัวงวดนี้
เออเราว่า
ไม่ละ
โอ้
มาบาดนี้โซ
อ๋อตามนี่ละ
เอาตามนี้ละแล้วว่า
เอา
จังหวัดว่าหันกับว่าสูงก็สูงแต่ว่าลางจับบ่ได้ได้แต่
ตามนี้
ตัวมีสองหางนะคะ853แล้วก็530สามตัวห้า
ลักมัน มีปองรอดออกจังไดบัดนี้โอ้
สามตัว853 530มีสองหางเด้อพี่น้องส่วน สองตัวมีหางเดียว มั่นใจ แม่นบ่พ่อใหญ่
เออ
54ตัวเดียว
54ตัวเดียวสองตัว
54ตัวเดียว
อันสามตัวให้พี่น้องเพิ่นตัดเอาเด่นน้ำเด้อ ตัดเอาน้ำ853กับ530นั่น ส่วนข้างล่างเรา54เม็ดเดียวโคโลครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนทุกท่าน โชคดีต้อนรับปีใหม่ครับ
มีโชคลาภ เด้อครับเด้อ อ่ะ
อ้าว ครับผม853 530 54เฮงๆปังๆกันเนาะพันยตองเนาะ ให้ลูกหลานได้ ถือเด้อจะได้มีเงินฉลองปีใหม่ ให้มีเงินกลับกรุงเทพ ครับอ่ะเอาละพันตองขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่ตองอะไรนะครับผม